สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูพิมพ์จะมาสอนเรื่อง DNA Technology หรือพันธุศาสตร์และเทคโนโลยีทาง DNA
คุณครูคะ พันธุศาสตร์และเทคโนโลยีทาง DNA คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ นั่นก็คือการประยุกต์ใช้สิ่งมีชีวิตหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆของสิ่งมีชีวิตเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่มนุษยชาติค่ะ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ด้านแรกเลยนะคะ ด้านแพทย์และเภสัชกรรม แบ่งเป็น 3 หัวข้อที่ครูเลือกมาวันนี้ 1. การวินิจฉัยโรค 2. การบำบัดด้วยยีน และ 3. การสร้างผลิตภัณฑ์ทางเภสัชกรรมค่ะ การวินิจฉัยโรคนะคะ ปัจจุบันเขาได้มีการนำเอาเทคโนโลยีทาง DNA มาใช้ในการวินิจฉัยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อต่างๆ เช่น เชื้อไวรัส นักเรียนรู้ไหมคะว่าใช้เทคนิคอะไรบ้าง
หนูคิดว่าน่าจะใช้เทคนิค PCR หรือเปล่าคะ เพื่อตรวจสอบว่ามีจีโนมของไวรัสนั้นอยู่ในสิ่งมีชีวิตหรือไม่
หูเก่งมากๆเลยค่ะเด็กหญิงชน ต่อไปนะคะ การบำบัดด้วยยีน ในปัจจุบันเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการถ่ายยีนปกติ เพื่อใช้ในการทำยีนบำบัด คือการใช้ไวรัสชนิดหนึ่ง เป็นตัวนำยีนที่ต้องการถ่ายเข้าสู่เซลล์คน ซึ่งยีนของไวรัสที่เป็นอะไรต่อคนจะถูกตัดทิ้ง แล้วใส่ยีนของคนที่ต้องการเข้าไปแทนที่ ไวรัสที่สร้างขึ้นใหม่นี้ จะมียีนที่ต้องการแทรกอยู่ และจะมีความสามารถในการแทรกจีโนมของมันเข้าสู่โครโมโซมคนได้ เช่นโรค SCID เด็กหญิงชนรู้หรือเปล่าคะว่าโรคนี้คือโรคอะไร
เป็นโรคทางพันธุกรรม ผู้ที่เป็นโรคนี้เนี่ยไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ มักจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อเพียงเล็กน้อยหรือเปล่าคะครู
หูยเก่งมากๆเลยค่ะ พื้นฐานเด็กหญิงชนเนี่ยเยี่ยมจริงๆ ต่อไปนะคะ การสร้างผลิตภัณฑ์ทางเภสัชกรรม เป็นการประยุกต์ TECHNOLOGY เกี่ยวกับ DNA มาใช้ในเชิงเภสัชกรรม เป็นการประยุกต์ใช้ที่มีมาเป็นเวลาหลายสิบปี โดยมีการสร้างผลิตภัณฑ์ทางเภสัชกรรมเป็นจำนวนมาก เช่น การผลิตฮอร์โมนอินซูลิน นำเอาเทคนิคทาง DNA มาใช้ในการผลิตสาร ที่ใช้เชิงเภสัชกรรมเพื่อรักษาโรคเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานจำเป็นต้องได้รับอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลจากการตัดต่อ DNA ให้มียีนที่สร้างอินซูลินแล้วใส่เข้าไปในเซลล์แบคทีเรีย เพื่อให้เกิดการแสดงออกและสร้างพอลิเปปไทด์ที่ต้องการ และนี่คือภาพตัวอย่างการผลิตฮอร์โมนอินซูลินค่ะ และครูยังมีคำถามเล็กๆ น้อยๆ ที่อยากจะถามนักเรียนค่ะ อยากจะถามว่าคนแคระเนี่ย เกิดจากอะไรคะ
เนื่องจากได้รับโกรทฮอร์โมนไม่เพียงพอหรือเปล่าคะครู
ถูกต้องค่ะเด็กหญิงทัน และนอกจากนี้เภสัชกรรมจึงได้ผลิตโกรทฮอร์โมน เพื่อที่จะรักษาเด็กที่เจริญเติบโตเป็นคนแคระให้กลับมามีความปกติเหมือนเดิม
คุณครูคะ แล้วโรค HIV ต้องใช้เทคนิคอะไรคะ
อ๋อ โรค HIV เราจะอาศัยเทคนิคทางพันธุวิศวกรรมในการสร้างโมเลกุลของโปรตีนที่จะป้องกันหรือเลียนแบบตัวรับที่ HIV ใช้ในการเข้าสู่เซลล์ ซึ่งตัวรับเหล่านี้จะอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ของคน หากมีโมเลกุลที่เลียนแบบตัวรับเหล่านี้อยู่ในกระแสเลือด HIV จะเข้าเกาะกับโมเลกุลเหล่านี้แทนที่จะเกาะที่ตัวรับที่เซลล์เม็ดเลือดขาว แล้วเข้าทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาว ตัวยาเหล่านี้จึงสามารถยับยั้งการทำงานของ HIV ได้ค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ด้านเกษตรและอุตสาหกรรม ครูเลือกมา 3 หัวข้อเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ 1. การทำฟาร์มสัตว์เพื่อสุขภาพของมนุษย์ 2. การสร้างพืชดัดแปลงพันธุกรรม และ 3. การปรับปรุงพันธุ์ค่ะ การทำฟาร์มสัตว์เพื่อสุขภาพของมนุษย์ เป็นการใช้เทคโนโลยี DNA เพื่อปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้มีลักษณะที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับเป้าหมายหนึ่ง คือการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ที่อาศัยการผสมพันธุ์และคัดเลือกพันธุ์ดั้งเดิม แต่ด้วยเทคโนโลยี DNA ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถหาได้ว่ายีนที่จะทำให้สัตว์มีลักษณะตามต้องการ เช่น หมูมีไขมันต่ำ วัวให้นมเร็วขึ้น เมื่อทราบว่ายีนควบคุมลักษณะนั้นคือยีนใด แล้วจึงย้ายยีนดังกล่าวเข้าสู่สัตว์ที่ต้องการ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะ ในการสร้างสัตว์ดัดแปลงพันธุกรรม มีวิธีอย่างไรบ้าง
อ๋อ จะเริ่มจากการแยกเซลล์ไข่ออกจากเพศเมียและฉีดยีนที่ต้องการเข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ไข่ ซึ่งจะมีเซลล์ไข่บางเซลล์ยอมให้ยีนดังกล่าวแทรกเข้าในจีโนมของนิวเคลียสและแสดงออกได้ จากนั้นทำการผสมพันธุ์ในหลอดทดลอง และถ่ายฝากเข้าในตัวแม่ผู้รับ เพื่อให้เจริญเป็นตัวใหม่ซึ่งจะมียีนที่ต้องการอยู่ค่ะ
เก่งมากค่ะเด็กหญิงทัน แบบนี้ต้องเพิ่มคะแนนให้แล้ว เอ๊ะ หัวข้อนี้ การสร้างพืชดัดแปลงพันธุกรรม มีใครอยากจะช่วยครูอธิบายไหมคะ
หนูอยากช่วยครูอธิบายค่ะ
เด็กหญิงชน ไหนมาช่วยครูอธิบายหน่อยสิคะ
การสร้างพืชดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อให้มียีนของลักษณะตามสิ่งที่ต้องการ เช่น ชะลอการสุกของผลไม้ เพื่อยืดเวลาและเก็บรักษาผลผลิต มีความต้านทานโรคและแมลง
มีความต้านทานต่อสารฆ่าแมลง และมีคุณค่าด้านอาหารมากขึ้นค่ะ
และหนูยังรู้มาว่าในพืชเนี่ยสามารถทำได้ง่ายกว่าในสัตว์ด้วยนะคะ เนื่องจากมีการศึกษา TECHNOLOGY ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในหลอดทดลอง ซึ่งสามารถสร้างต้นพืชขึ้นใหม่จากเซลล์เนื้อเยื่อ หรือส่วนต่างๆของพืชได้เป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ การปรับปรุงพันธุ์โดยอาศัยวิธีการ Molecular Breeding ด้วยเทคโนโลยี DNA นำมาสู่การสร้างแบคทีเรีย และแผนที่เครื่องหมายทางพันธุกรรมต่างๆ ทำให้นักปรับปรุงพันธุ์สามารถนำองค์ความรู้ดังกล่าว มาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ โดยอาศัยการคัดเลือกจากการตรวจหาเครื่องหมายทางพันธุกรรม ระดับโมเลกุล ทดแทนการคัดเลือกจากลักษณะฟีโนไทป์เพียงอย่างเดียว นักเรียนคนไหนอยากยกตัวอย่างบ้างคะ
หนูค่ะ หนูอยากยกตัวอย่างเกี่ยวกับการคัดเลือกสายพันธุ์ค่ะ โดยการคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยจะอาศัยเครื่องหมายทางพันธุกรรมระดับโมเลกุล ที่สามารถเห็นได้ชัดเจนค่ะ เช่น การปรับปรุงพันธุ์ข้าวได้มีการศึกษาว่ายีนที่ควบคุมมีความทนเค็มนั้น ถูกควบคุมด้วยยีนหลายตำแหน่ง และพบว่ายีนเหล่านั้นอยู่บนโครโมโซมแท่งต่างๆ ซึ่งมีลิงเกจกับเครื่องหมายทางพันธุกรรมในระดับโมเลกุลค่ะ เมื่อทำการผสมพันธุ์เพื่อถ่ายทอดลักษณะความทนเค็ม ก็สามารถใช้เครื่องหมายทางพันธุกรรมเป็นตัวคัดเลือกต้นข้าวในรุ่นลูกได้ค่ะคุณครู
โอ้เก่งมากๆเลยค่ะเด็กหญิงชน และครูก็มีรูปตัวอย่างข้าวพันธุ์ซีไรต์89 กับการพัฒนาข้าวโทนเค็มของจีน มาให้นักเรียนได้ดูด้วยค่ะ ด้านนิติวิทยาศาสตร์ DNA เป็นสารพันธุกรรม ซึ่ง DNA ของคนคนเดียวกัน ไม่ว่าจะมาจากเซลล์ส่วนใดของร่างกาย จะมีรูปแบบที่เหมือนกัน ดังนั้น DNA จึงเป็นเหมือนสิ่งที่บอกให้รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร และแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร ลายพิมพ์ DNA มาจาก DNA ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อและแม่อย่างละครึ่ง และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จึงมีลักษณะเฉพาะบุคคล ซึ่งทำให้สามารถบอกความแตกต่างของบุคคลได้ ความแตกต่างที่มีความจำเพาะของแต่ละบุคคลนี้ เราจึงนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายด้าน เช่นอะไรบ้างคะ เด็กหญิงทันบอกครูหน่อยสิ
เช่น การพิสูจน์ตัวบุคคล การพิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือด และการตรวจทางนิติเวชศาสตร์เพื่อหาผู้กระทำความผิดค่ะ
เก่งมากๆค่ะนักเรียน จากความแตกต่างที่มีเฉพาะบุคคล จึงทำให้บุคคลมีรูปแบบของ DNA ที่แตกต่างกัน เมื่อใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การใช้ RFLP marker ตรวจสอบการเกิดเป็นแถบ DNA รูปแบบของแถบ DNA ที่เป็นความแตกต่างของขนาดชิ้น DNA ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล เรียกว่าลายพิมพ์ DNA เพราะโอกาสที่คนสองคนจะมีรูปแบบของลายพิมพ์ DNA เหมือนกันมีน้อยมากค่ะ นอกจากนี้ได้มีการใช้ลายพิมพ์ DNA เพื่อพิสูจน์ความเกี่ยวพันในคดีอาญาที่รุนแรง เช่น ฆาตกรรม ทำร้ายร่างกาย ซึ่งสามารถใช้หลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งประกอบการพิจารณาคดีศาล และนักเรียนรู้ไหมคะ ภาพที่ครูให้ทางด้านซ้าย เป็นภาพการเปรียบเทียบลายพิมพ์ DNA ของผู้ต้องสงสัยคราบเลือดฆาตกรทั้ง 7 คน ใครสามารถอธิบายได้บ้างคะ
หนูค่ะ จากภาพที่มีการเปรียบเทียบลายพิมพ์ DNA ของผู้ต้องสงสัยทั้ง 7 คน จะเห็นได้ว่าผู้ต้องสงสัยหมายเลข 4 มีลายพิมพ์ DNA ใกล้เคียงกับหลักฐานคราบเลือดในที่เกิดเหตุมากที่สุดค่ะ จึงอาจสรุปได้ว่าเป็นฆาตกรนั่นเองค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ การตรวจลายพิมพ์ DNA จะใช้เทคนิค PCR เนื่องจากเป็นวิธีที่ง่าย รวดเร็ว แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ในทั้งนี้เราใช้ตัวอย่างเลือดปริมาณที่น้อย
และในปัจจุบันประเทศไทยมีหน่วยงานที่มีห้องปฏิบัติการที่ตรวจลายพิมพ์ DNA เช่นอะไรบ้างคะเด็กหญิงทัน
เช่น สถาบันนิติเวช กองพิสูจน์หลักฐาน สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โรงพยาบาลต่างๆ เช่น โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลศิริราช
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมค่ะ
หูวันนี้นักเรียนทั้งสองคนเก่งมากๆเลย ครูภูมิใจมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป วันนี้คุณครูพิมพ์ เด็กหญิงชน และเด็กหญิงทัน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย